สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อม และการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ดิฉัน นางสาวศิริลักษณ์ กองแก้ว ตำแหน่งเลขที่ 9247 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2562 ณ โรงเรียนบ้านเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ป.2 ทั้งหมดจัดแถว
เบาๆ ไปเลย หัวหน้าบอกฉันค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในเรื่องของอะไรเอ่ย ในเรื่องของอะไรคะ การสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว โดยที่เราจะเปรียบเทียบนะคะสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะ
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน เปิดเทอมใหม่กันแล้วนะจ๊ะ ไหนๆก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกแล้ว วันนี้เราจะมีกิจกรรมแทนการเรียนปกติกันนะจ๊ะ เย้ กิจกรรมก็คือการสำรวจหาสิ่งมี ชักช้าไม่ได้แล้วต้องรีบหยิบอะไรบ้างแล้ว อ่ะนี่ไง หืมพี่จ๋าคิดว่า
วันนี้นะคะทุกคนเก่งมากนะคะ ปรบมือเยี่ยมให้ตัวเองอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ครับผมชื่อเด็กชายก้องภพจันตา วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องที่อยู่กับครูเมย์ ครูเมย์เป็นคนใจดีและสวย น่ารัก และครูเมย์ก็ดูแลพวกเราอย่างดี มีใบงานให้ทำเยอะแยะ และแจกขนมเปิดการ์ตูนให้ดูและใจดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อเด็กชายวิชัย ผมจะ มาบอกเรื่องที่ครูเมย์ทำให้ผมครับ ผมได้เรียนหนังสือกับครูเมย์เยอะ ได้เรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ กับครูเมย์สิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตครับ ผมเรียนกับครูเมย์สนุกมากเลยครับ มีกิจกรรม มากมายอะไรต่างๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลธิดาค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2/1ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเกี่ยวกับ เรื่องคุณครูค่ะ คุณครูเนี่ย น่ารักสวยแล้วก็พูดอ่อนหวานนะแถมก็ ยังเรียนหนังสือก็สนุกมากเลยค่ะ เรียนกับคุณครูค่ะ เป็นคนที่สวยสวยมีเสน่ห์มากเลยค่ะ คุณครูเวลาเรียนหนังสือก็จะสอนดีค่ะ หนูชอบคุณครูมากเลยค่ะ คุณครูเนี่ยเป็น คนที่ดีมากเลยค่ะ บายค่ะ
นี่หนูจะมาพูดเรื่องกับคุณครูเมย์ค่ะ คุณครูเมย์ใจดีแล้วก็ให้ระบายสี แล้วก็ ให้ดูทีวีแล้วก็ให้ ทำงานแล้วก็แบบ อย่างสนุกสนานค่ะ และคุณครูก็ใจดีมากๆเลยค่ะ หนูรักคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจรนัยแช่มนุ้ย หรือว่าครูไอซ์นะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาพูดความรู้สึกที่มีต่อคุณครูเมย์หรือว่าคุณครูศิริลักษณ์กองแก้วนะคะ ที่ได้สอนอยู่ห้องใกล้เคียงกับดิฉันค่ะสำหรับคุณครูเมย์นะคะ ลักษณะนิสัยของครูเมย์ก็คือจะเป็นคนที่อารมณ์ดีเนาะจะเป็นคนที่อารมณ์ดี แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าถ้าเราเนี่ยอยากได้คำปรึกษานะคะ ดิฉันก็จะไปปรึกษาแก แล้วก็พอเราได้คุยกับแกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแกให้คำปรึกษาได้ดี แล้วทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูเมย์เนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆ friendly มากๆนะคะ แล้วก็เป็นที่รักให้กับทุกคนนะคะ รอบข้างนะคะ เป็นที่รักของทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะ สามารถควบคุมชั้นเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ และดูแลเอาใจใส่นักเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งด้านการเรียนการสอน และก็ทางด้านคุณธรรมจริยธรรมที่ได้สอนให้กับผู้เรียนเนาะจะสังเกตได้ว่าทุกๆเช้านะคะคุณครูเมย์ก็จะมีการโฮมรูมนักเรียนทุกๆวันเลยนะคะ ในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน นะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมต่างๆในการใช้ชีวิตในการอยู่ในห้องเรียนในการอยู่ร่วมกันหรือว่าใน นอกโรงเรียนก็คุณครูเมย์ก็จะสอนนักเรียนทุกๆวันเลยนะคะในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะและก็เรื่องของการเรียนต่างๆคุณครูเมย์ก็สามารถดูแลนักเรียนได้ดีแล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนได้ดีนะคะทำให้นักเรียนมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางหมายลุงจื้น อายุ 33 ปี ดิฉันจะมา เล่าถึงความประทับใจของ ดิฉันที่มีต่อ คุณครู ที่คอยอบรมสั่งสอนลูกๆหลานๆของดิฉัน ตั้งแต่ ครูเมย์มาปฏิบัติงาน ที่โรงเรียนบ้านเปียงหลวง ดิฉันภูมิใจและดีใจมากๆ ที่ครูเมย์ทุ่มเทแรงกาย แรงใจมาคอยอบรมบ่มนิสัย เด็กๆให้เป็นคนดีของสังคม ครูเมย์เป็นคนดี น่ารักอ่อนโยน ใจดี และให้คำปรึกษาได้ตลอด ทำให้ดิฉันไว้วางใจ และดีใจมากๆค่ะ ที่ครูเมย์คอย มอบสิ่งดีๆ ให้กับเด็กๆตลอดมา ครูเมย์เปรียบเสมือนเป็นคุณแม่คนที่สองของเด็กๆ และทำให้ดิฉันมีกำลังใจมากยิ่งขึ้น ที่มีครูดีๆ มาอบรมสั่งสอนเด็กๆ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณสำหรับ ความรู้และวิชา ที่คุณครู คอยมอบให้ เด็กตลอดมา ขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการประเมิน การเตรียมความพร้อม และการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยของดิฉัน ดิฉันจะนำความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้รับจากการเรียนรู้ และการพัฒนาตนเอง ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และนำไปพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในด้านต่างๆ อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถค่ะ การสอนหนังสือจึงเปรียบเสมือนการเพาะเมล็ดต้นกล้า นักเรียนจึงเปรียบเสมือนต้นกล้าที่รอการรดน้ำ การสังเคราะห์แสง การดูแลเอาใจใส่จากคุณครู ต้นไม้จึงจะเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง และกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ในเร็ววันค่ะ